สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนะครับผม
มื้อนี้บรรยากาศอัน สายๆนะครับมาอัปเดต
สายๆ
มันสำปะหลังนะครับ
ครับ
หลังจากฉีด 4Tree ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
หนึ่งครั้งฉีดไปแล้วแม่นบ่
ครับแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ผลงานนะครับ
ครับอันนี้เป็น พันธุ์อีหยังครับนี่ครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับ
เกษตรยักษ์โอ้นี่บ่พันธุ์ที่พี่น้องมัก
นี่ครับ นี่ครับ
นี่
ไอ้เกษตรยักษ์ครับ
พันธุ์ที่พี่น้องสนใจสอบถามกันเขามาหลายว่าพันธุ์เกษตรยักษ์
ครับอันนี้ก็คือว่าปลูกประมาณ2
นะครับ
เดือนนะครับ
โอ้เกษตรยักษ์
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ลำต้นใหญ่เนาะ
ประมาณ ลำต้นใหญ่
ลำต้นใหญ่หัวใหญ่หัวดก
ครับ
นะครับแล้วก็มีน้ำหนักดีมีแป้ง ครับเป็นอันนี้คือเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์
ครับเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์
นะครับ ลักษณะก้านก็ออกเหลืองๆเขียวๆเนาะ ครับออกเหลืองๆเขียวๆครับ
<laughs> ก้านใหญ่ต้นใหญ่นะครับ
ต้นใหญ่ยอดแตกดีใบจากนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นสายพันธุ์ เกษตรยักษ์
ครับ
นะครับเป็นสายพันธุ์เกษตรยักษ์โอ้ลำต้นงามเนาะ
แปลงนี้ก็อยู่ที่20 ไร่
20 ไร่นะครับ
ครับแปลงปลูกเกษตรยักษ์นี่ประมาณ20 ไร่
20 ไร่ครับเบิ้งลักษณะครับลักษณะใบครับนี่ครับเบิ้งลักษณะใบ มาเบิ้งลำต้นครับมาเบิ้งลำต้นนะครับผมนี่ลำต้นนี้ งามเนาะใหญ่เนาะ
นี่มันจะออกลายๆนี่มันจะออก
เบิ้ง โอ้
แตกต่างกับอีแดงนะครับ
โอ้แตกต่างกัน
นี่
ใบจะออกเขียวๆอ่อนๆเนาะ
ครับ
โอ้นี่ออกลายๆนี่พี่น้องนี่เบิ้ง
มันจะออกประมาณนี้นี่
นี่ครับนี่พันธุ์เกษตรยักษ์
ครับ พันธุ์เกษตรยักษ์มันจะออกประมาณนี้
นะครับ พันธุ์เกษตรยักษ์ลักษณะของเพิ่นก็คือลำต้นใหญ่เนาะ
ลำต้นใหญ่ต้นสูง
ต้นสูงลำต้นใหญ่เหมาะกับดินทราย ดินทรายเนี่ยมักแห้ง
แล้วก็บ่หลายต้น
แล้วก็บ่หลายต้น
ครับเพิ่นจะมีอยู่2 ต้น
โอ้มีอยู่2 ต้น 2-3ต้นเนาะ
3 ต้น เบิดหลายก็3 ต้น
นี่ครับ ตอนนี้มันอายุจักเดือนครับตัวนี้
2 เดือนน้อยๆครับ
โอ้2 เดือนนิดๆเนาะเพราะว่าเขาปลูกช่วงเดือนเมษาเนาะ
ครับ2 เดือนนิดๆนี่ครับ ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ดินเพิ่นมักปลูกครับสำหรับพี่น้องที่ ทักเข้ามาในส่วนของพันธุ์มันเกษตรยักษ์ครับพี่น้องนี่ครับนี่ อันนี้ปลูกเอียงเนาะมาเบิ่งฟังพี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่โอ้ลำต้นใหญ่นี่ครับนี่
พี่ครับมาเบิ่งลำต้นใหญ่พี่ครับ
นะครับ บ่ทันได้ใส่หยังเนาะคุณพ่อวัฒนาเนาะ
ครับบ่ฉีด 4Tree ไปแล้วหนึ่งครั้งครับ
อ๋อฉีด 4Tree ไปแล้วหนึ่งครั้ง
ครับฉีด 4Tree ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเนี่ย
โอ้ เทื่อเดียวแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับเทื่อเดียวเพราะว่ามันอยู่ที่2 เดือนนะครับ แล้วก็เฮาจะฉีดครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ
โอ
เฮายัง้สิสามารถระเบิดหัวได้นะครับ
โอ้ก็คือต้องรอให้มันอายุ3 เดือน
3 เดือนขึ้นไปเฮาถึงจะระเบิด
3 เดือนขึ้นไปถึงจะ
หัวขึ้นได้
นะครับคุณพ่อวัฒนามื้อนี้มีสูตรอันใดที่ใส่เป็นระเบิดหัวในปีนี้นะครับ
อ๋อนี่ครับนี่หลังจากที่เฮาฉีด 4Tree ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับหลังจากเฮาฉีด 4Tree 3 ครั้งแล้วเฮาก็ยังเริ่มจะระเบิดหัวนะครับนี่
โอ้
ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งการ
พามาเบิ่งสูตรระเบิดหัวครับพี่น้อง
อันนี้สูตรระเบิดหัวนะครับนี่ครับ
สูตรระเบิดหัว
นี่ครับ
นะครับ
นี่
โอ้
สูตรระเบิดหัว
เอาทีละอย่างเนาะที่เส้นทีละอย่างครับเอาโฟที่ก่อนครับ
ทีละอย่างอ้าว ครับนี่ครับ
โฟที่
โฟที่นี่สองซองนะครับ โอ้สองซ้อนนะครับ
สองสอด
สองซ้อนต่อนี่ครับนี่
อ่ะนี่ครับ
นี่
นี่ครับเป็นโมเดลครับพี่น้องนี่
นี่นี่นี่
สองซ้อนน้อยๆนี่
ซ้อนนี่ซ้อนนี่
โอ้ซ้อนน้อยๆนี่ครับพี่น้องครับ
ครับ สองซ้อนต่ออะมิโนแบกเนาะ หนึ่งฝานะครับ
ฝาหนึ่งนี่มีจักซีซีครับ
นี่ ฝาหนึ่งก็มี
50ซีซี
50 ซีซีครับนี่ครับฝาหนึ่งครับ
ครับ ฝาหนึ่ง
แล้วก็ อะมิโนแบกนี่เป็นชีวภาพนะครับ จุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับนี่สังเกตเบิ่งหูมัน
อ๋อก็คือ พี่น้องหลายคนที่สั่งไปว่าเป็นอย่างมันคือเฮีย จริงๆแล้วมันบ่ได้เฮียครับพี่น้อง
<laughs>
มันเป็นจุลินทรีย์นะครับที่มีชีวิตนะครับนี่ครับ
มีชีวิต แล้วเขาปิดตายบ่ได้นะครับนี่เขาปิดตายบ่ได้
มันก็คือปิดตายบ่ได้คือขวดน้ำโคกขวดน้ำสไปเนาะ
<laughs>
มันต้องปล่อยให้มันมีอากาศหายใจ
บางคนก็ว่ามันคือหกแท้คือหกมาหน่อยนึงว่ามันบ่มันเสียแล้วบ่บ่แม่นนะครับ
ครับ
มันบ่ได้เสียนะครับเพราะว่ามันต้องมีอากาศ
ครับ
ค่อยหายใจเรื่อยๆนะครับ
ครับถ้าเป็นคนก็เอาไปหายใจ
นี่ครับ แต่เป็นคนก็ว่าหายใจนะครับนี่ครับ
ครับ นะครับ อันนี้คือสองอย่างนี่คือเป็นสูตรระเบิดหัว
ครับอันนี้สองอย่างนี่คือระเบิดหัวนะครับ
นี่
นี่ ไอ
มันต้องใส่คู่กัน
ต้องใส่คู่กัน
นะครับต้องใส่คู่กันพี่น้อง
โฟที่สองซ้อน ต่อ อะมิโนแบค หนึ่งฝานะครับ
ครับครับ
หนึ่งฝา
ก็คือเอาง่ายๆครับพี่น้องก็คือสูตรระเบิดหัวนะครับสูตรระเบิดหัวก็คือมีโฟที่ นะครับโฟที่กับอะมิโนแบคนะครับในส่วนของการผสมนั่นก็คือนะครับโฟทีนะครับ2ช้อนเล็กนะครับผสมกับน้ำ20
ครับ ครับ
ลิตรนะครับแล้วก็อะมิโนแบคนะครับ1ฝานะครับ50 มิลลิลิตรนะครับต่อ1ฝานะครับผม1ขวดนะครับใช้ได้ประมาณนะครับ5พายนะครับก็คือใส่ได้ประมาณ5ฝานะครับใช้ได้ประมาณ5พายนะครับ
ถ้าคิดเป็นน้ำกับประมาณ100 ลิตรนะครับ
ครับประมาณ100 ลิตรครับกับสูตรโฟทีนะครับ2ช้อนเล็กเนี่ยครับพี่น้องครับ2ช้อนเล็กเนี่ยนะครับต่อตัวนี้นะครับ1ฝาอะมิโนแบคนะครับขนาด250
ครับ
ml นะครับในส่วนของบว่าสิเป็นแค่250 ml เด้ขวดใหญ่เท่ากับมี
คนนี้ก็มี
ขวดสุดคุ้มตัวนั้นจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ ml นะครับหมายถึงว่า 1,000 มิลลิลิตรนะครับจำนวนปริมาณน้ำนะครับแล้วก็พี่น้องสอบถามกันเข้ามาหลายว่าโฟที่ซองหนึ่งเนี่ยนะครับมีจักกรัม นะโฟที่1ซองนะฮะมีทั้งหมดอยู่5กรัมนะฮะพี่น้องครับ5กรัมเด้อนี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมบอกให้เบิ่งนี่ครับ5กรัมครับ พี่น้องว่าซองหน่อยๆคือแพงแท้นะครับมันเป็นผง เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับพี่น้องเป็นผงแบบเป็นบ้านเฮาก็เป็นหัวเสือปุ๋ยเนาะ
ครับ
นะครับ
อันนี้มันเป็นหัวเชื้อปุ๋ยครับ
ที่เขาย่อลงมาแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าไปผสมน้ำ800 ลิตรนี่พี่น้องเอามาแบกขายนี่บ่ได้เด้ ถังบักใหญ่800 ลิตรบ่ได้ครับพี่น้องมันต้องนี่แหละครับเขาเฮ็ดถูกต้องแล้วย่อลงมาแนวสีครับนะครับก็คือเป็นชุดทดลองนะครับสำหรับสูตรระเบิดหัวพี่น้องบางคนยังบ่ทันเชื่อนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเฮานะครับกำลังมาแรงกำลังฮิตในช่วงนี้นะครับและก็พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังที่มีอายุประมาณ3 เดือน 4 เดือนนี่ต้องรีบฉีดนะครับต้องรีบฉีดเพราะว่านะครับเราต้องเร่งการเจริญเติบโตนะครับและก็ อะมิโนแบกนี่พี่น้องหลายคนสงสัยว่าเอามาฉีดนี่เพื่อหยังนะครับตัวนี้สิเพื่อการสะสมของแป้งนะครับการสะสมของแป้งสมมุติว่ามันสำปะหลังของเฮาหัวใหญ่ซ้ำหนึงอายุ3 เดือนนี่นะครับหัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับพี่น้องถ้าเฮาฉีดอะมิโนแบกเข้าไปมันก็สิไปซอยเสริมสร้างในส่วนของหากมันสำปะหลังนะครับหรือรากมันสำปะหลังที่มันเดินหัวอยู่แล้วนะครับตามปกติแต่ว่าตัวนี้จะไปช่วยในส่วนของสารอาหารที่ไปเติมเต็มนะครับไปเติมเต็มให้หัวมันสำปะหลังของเฮาหัวใหญ่นะครับแล้วก็มีแป้ง ขายก็ได้ราคาดีครับนะครับผู้ใดมีแป้งหน่อยๆแห้งพอฉีดเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาต้องไปเร่ง
แปลงหน่อยให้พอฉีครับ
หัวนะครับไปเร่งแป้งนะครับให้มันใหญ่นะครับ และพี่น้องถามมาซ่องหน่อยๆนี่600นะครับถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยตัวใดดีครับเดี๋ยวให้คุณพ่อวัฒนาบอกให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ใช้งานจริง
อ๋อนี่ถ้า 1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
1 ซองต่อน้ำ800 ลิตร
800 ลิตรถ้าสมมุติว่าไร่หนึ่งพี่น้องสอบถามมาว่า ไร่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเฮาใส่ปุ๋ยนี่เบิดจักสอบครับ
ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยนี่ก็1 ไร่ต่อ1 กระสอบ
1 ไร่ต่อ1กระสอบ1กระสอบต่อกี่บาทครับ
ครับ1 กระสอบก็ประมาณ 1,500 1,600
1,500 บาทถ้าเฮาใส่โฟที่1ซองเท่าไหร่ครับ
1 ซองก็600 บาทนะครับ
600 บาท1ซองฉีดได้จักไร่ครับ
20 ไร่ครับ
20 ไร่ถ้าฉีด3เทื่อได้จักไร่
นี่ครับ ฉีด3 เทื่อก็ได้ประมาณ 5-6 ไร่ครับต่อ1 ซอง
ได้ประมาณ6ไร่
ครับฉีด3 ครั้งนะครับ3
6 ไร่
ครั้ง
6 ไร่ต่อ1ซองซองละเท่าไหร่ครับ
ซองละ600 บาทนะครับ
ตกไร่ละ
100 บาทครับนี่โดยเฉลี่ยมันจะตกอยู่ไร่ละ100
นานนะพี่น้อง
บาทนะครับฉีด3 ครั้งนะครับนี่ฉีด3
ถ้าสมมติ
ครั้งนะ
ว่าเฮาใส่ปุ๋ยไร่หนึ่งเบิด
ไร่หนึ่งเขาใส่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 1,500 1,600
นานนั่นที่ครับ
ถ้า 2 ครั้ง3 ครั้งมันต้องใส่3 ครั้งนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 4,800 นะครับ
นาน พูดพี่น้อง
อันนี้คืออยากให้พี่น้องเปิดใจใส่โฟที่ก็เพราะว่ามันประหยัดนะครับ
ครับ ประหยัดประหยัด
วิวัฒนกรรมมาใหม่เนาะ
ครับ
นี่ครับนี่เป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับนี่
นี่ ครับ
ถ้าบอกภาษาบ้านเราก็เป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับ
อ่ะก็เป็นสูตรระเบิดหัวที่แนะนำพี่น้องปะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับบัดที่นี่
ครับ ครับ
ปะนะครับ
เดี๋ยวว่า
อ่ะไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับถือไปเลยครับ นี่ครับ นะครับผมอยู่กับคุณพ่อวัฒนาครับวันนี้ บรรยากาศสดๆครับพัน
พามาตะลุย สวนมันสำปะหลัง
เกษตรศาสตร์ยักษ์เนาะพี่น้องหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่า
ทางเกษตรศาสตร์เนี่ย
ปุ๋ยโฟที่นี่สามารถใส่ได้กับพันธุ์อีหยังแน่นะครับ เบิ่งลักษณะครับพี่น้อง ก็คือพันธุ์มันแต่ละพันธุ์นี่จะแตกต่างกันเนาะ
ครับ
นะครับ อีแดงก็เป็นอีกใบหนึ่งครับนี่ส่วนของเกษตรยักษ์ก็เป็นอีกใบหนึ่งเกษตรยักษ์จะออกใบกลมๆนะครับพี่น้องมาสังเกตเบิ่งใบกลมๆต้นใหญ่ๆครับนี่ท่านผู้ใดบ่แพงคิงในส่วนของ
ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ
ผู้ใดบ่แพงคิงในการเก็บลำเนาะดูนะครับเรื่องลำนี่ได้การครับ
<laughs> เรื่องลำใหญ่ลำสูงครับลำใหญ่ลำสูง
ลำใหญ่ลำสูงครับเบิ่งครับเบิ่งข้างล่างนี่ครับ นี่ครับเตรียมตัวนี่ครับสีด อะมิโนแบ็คครับนี่เบิ่งรากครับเบิ่งรากข้างล่าง
เตรียม จะฉีดอะมิโนแบกระเบิดหัวนะครับเตรียมแล้วเตรียมการแล้วครับ
นะครับเบิ่งรากข้างล่างครับพี่น้อง ก็คือดินช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าใกล้จะเข้าหน้าฝนเนาะ
นะ ใกล้เข้าหน้าฝนนะครับ
เข้าหน้าฝนพี่น้องถ้าจะดูแลก็คือดูแลในช่วงนี้เนาะ
นี่ครับการเจริญเติบโตของ มันสำปะหลังนะครับในระยะนี้นะครับ ถ้าเราดูแลได้มันก็คุ้มหญ้าได้นะครับพอคุ้มหญ้าได้แล้วเราก็ไม่ต้องคิดอย่างมากมายเพราะว่าเขาถาแต่ค่อยระเบิดหัวแค่นั้นนะครับ นี่บางคนก็โอ้ขอใส่ปุ๋ย นะครับเป้าเรื่องดีกว่านะครับปฏิเภทว่า ถ้าเฮาฉีดโฟที่แม่นบ่เนี่ย เฮาก็ฉีดเพิ่นก็ได้กินเลยนะครับ
ครับครับ
เพิ่นก็ได้กินเลยบัดที่นี่ถ้าสมมุติว่าเฮาฉีดตอนเช้าเห็นบ่ ตอนแรกฝนตกนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับเพิ่นบ่ได้ล้างออกไปไสนะครับเพราะว่าเพิ่นได้กินแล้วครับ
ก็คือได้ซึมซับต่อใบแล้วเพราะว่า
ต่อใบแล้วนะครับแต่ว่า
ใบ ช่วงที่เฮาปลูกที่เฮาฉีดเนี่ยก็คือเป็นยามมื้อเช้าเพราะว่าช่วงเป็นหยังคือพี่น้องสงสัยว่าเป็นหยังคือต้องฉีดยามมื้อเช้า
ครับ
เพราะว่าอีหยังครับเป็นหยังคือต้องฉีดยามมื้อเช้า
เพราะว่าพืชเพิ่นจะกินอาหารตอนเช้านะครับเพิ่นจะ เปิดอันนี้ครับเปิดใบนี่ก็เปิด
ใบอื่นว่าใบจาก
ใบจากนะครับ
ใบจากก็คือใบที่ต้องการสารอาหารในช่วงยามมื้อเช้าพี่น้องสังเกตบ้างบ่ครับหมอกตกเนี่ย
ถ้ามัน
หมอกตกยามมื้อเช้านี่ นะครับก็คือได้รับสารอาหารนี่สิจับปิ้ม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 
เพราะว่าตอนสายๆเพิ่นจะพักผ่อนนะครับตอนสายๆเพิ่นจะนอนนะครับตอนสายๆเพิ่นจะนอนนะครับเพิ่นจะบ่ รับประทานอาหารนะครับ เพิ่นจะไปกินอีกรอบนึงกับรอบแรงๆนะครับประมาณ4 โมงแลงฮอด6 โมงแลงนะครับประมาณนั้นนะครับ
พี่น้องสอบถามอีกมาว่าถ้าใส่น้ำแบบใดดีที่สุด
โอ้ถ้าให้แนะนำก็คือเป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนนะครับ
เพราะว่าน้ำฝนนี่ดีมันบ่เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติเนาะ
น้ำฝนก็คือ ครับ น้ำฝนดีที่สุดแล้วก็ต่อมากับน้ำห้วยน้ำหนองนะครับ ถ้าเป็นประเภทว่าให้มันดีแล้วก็ ถ้ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้มันก็เป็นน้ำประปานะครับ
น้ำประปาบ้านเฮาเนาะ
ครับถ้าเลี่ยงบ่ได้ก็น้ำประปานะครับ
พี่น้องสะดวกบางคนบอกว่าสะดวกน้ำประปาน้ำประปาก็ได้ครับ
น้ำประปาก็ได้ครับ
แต่ว่าใครเป็นถามเรื่องของการที่ดีที่สุดเนาะเอาดีที่สุดก็คือเป็นน้ำฝน
ดีที่สุดก็คือเป็นน้ำฝนนะครับ เพราะว่าน้ำฝนนี่จะเย็นนะครับ น้ำฝนจะเย็นเพราะ ตกสังเกตเบิ่งนะครับเพราะว่าฝนตกก็จะถืกพืชผักนะครับ มันก็จะขึ้นเร็วนะครับ แต่ถ้าเฮาหดน้ำธรรมดาเนี่ยมันจะนานขึ้นแน่ ถ้ามีฝนปรอยๆ ลงมาเนี่ยมันจะขึ้นเร็วนะครับ
ครับ
เฮาสังเกตเบิ่งประมาณนั้นนะครับ
เอา นะครับ มื้อนี้ก็ขอฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ สำหรับ 4T เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ เดี๋ยวโปรโมชั่นไหนคุณพ่อวัฒนาเป็นคนเว้าครับ
อ้าว สำหรับโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งซองนี่ 600 บาทนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อสามซองก็ 1,500 บาทนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าซื้อหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องมี 10 ซองนะครับ
ครับ 10 ซอง
หนึ่งกล่องมี 10 ซอง 4,500 บาท แถมเสื้อหนึ่งตัว
เสื้องามๆ ไปใส่เลย
ครับ รอรับได้ที่บ้านแล้วก็เก็บเงินปลายทาง
หม่องอื่นซื้อสองกล่องได้เสื้อตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ อยู่นี่ซื้อกล่องเดียวก็แถมแล้ว
แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
ใจดีครับ อ่ะ
ผู้ใดสนใจก็
โทรเข้ามาได้
นะครับ โทรเข้ามาได้
0970250279 อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับ พระเอกครับ พระเอก อ่ะ เอาตัวพระเอกเข้าไปครับ นี่
ตัวนี้ก็คือระเบิดหัว
อะมิโนแบค
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นสูตรทดลองครับพี่น้องแต่ถ้าอยากให้แนะนำให้ซื้อขวดใหญ่
อันนี้สูตรทดลอง ขวดใหญ่ 1,700 บาทนะครับ
1,700 บาท หม่องอื่นขาย 1,900 นะครับ เฮาขาย 1,700 ส่งฟรี
ครับ
เก็บเงินปลายทาง บ่ต้องโอนเงินมาพี่น้อง
บ่ต้องโอนเงินมานะครับ
เดี๋ยวส่งฮอดเฮือนจั่งจ่าย
ครับ
นะครับ บ่ยากนะครับ
บางคนก็ โอ๊ย จักเพิ่น
เลขบัญชีหยัง
ว่า เออ
ผู้ลางคนส่วนมากสิเป็นลุงน้าๆ นะครับ ที่
เพราะว่ามันเงินมันก็หายากเนาะ
ครับ
ก็บ่มั่นใจ โอนเงินไปแล้วจักสิได้ของบ่ได้ของ
ครับ
ตัวนี้บ่ต้องโอนเงินมานะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เออ
ครับ
เก็บเงินปลายทางนะครับ
ส่งฮอดบ้านครับ
ส่งฮอดบ้านนะครับ
ส่งฮอดเฮือน หัวบันไดเฮือนพุ้นละว่าดีเพราะว่าเฮาเป็นตัวแทนจากบริษัทครับ
ครับ
จากบริษัท FOS เพราะว่าเฮาเฮ็ดการเกษตรมานี่มากกว่า โอ้ ตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เกิดเฮ็ดการเกษตรมานี่นะครับพี่น้อง และก็พี่น้องเชื่อใจได้ครับ เพราะว่าเฮามีช่องทาง เฮาเป็นบุคคลสาธารณะครับ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นะฮะ
ครับ
GP Channel นะครับผม และก็ทางเพจ Facebook TikTok ทุกอย่างครับ เพราะว่าท่านพี่น้องที่ติดตามผมในช่วงแรกๆ ก็สิฮู้ว่าผมนี่ได้เว้าเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาโดยตลอดนะครับ และก็เฮ็ดเกี่ยวกับมันสำปะหลังรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งตั้งแต่ขุดปลูกแซ่พี่น้องนะครับ ตั้งแต่ขายท่อนพันธุ์นะครับผม มาจนฮอดวิธีการที่เฮ็ดจั่งใดให้มันสำปะหลังของเฮานั้นงามนะครับ สำหรับมือใหม่ ชาวเกษตรกรที่เป็นมือใหม่เนาะ
ครับ
นะครับ ที่บ่ทันเคยปลูกมัน โอ้ ปลูกมันจั่งใดก็บ่งามนะครับ ก็เลยถ้าใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยแพงนะครับ ก็เลยมาแนะนำในส่วนตรงนี้ที่จะซอยนะครับ ซอยเหลือสังคมก็คือซอยประหยัดต้นทุน
ซอยประหยัดต้นทุน นะครับ เพราะว่าคุมื้อนี้เงินก็หายากนะครับ
เงินก็หายากพี่น้อง ลองไปใส่เบิ่งครับ บ่เสียหาย พี่น้องบ่ทันมั่นใจก็ลองซื้อไปเบิ่งจักซองหนึ่งก่อนนะครับ เอาไปลองเบิ่งก่อน ถ้ามันงามก็จั่งกลับมาซื้ออีกนะครับพี่น้อง เอ้า ฝากพี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกันครับนะครับ เบอร์โทรก็ 0970250279 ครับผม มื้อนี้ทาง GP Channel ครับผมกับคุณพ่อวัฒนาครับ
ครับ
เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้พบพ้อกัน
เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ
ครับผม วันนี้
สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ